มาคัส แรชฟอร์ด ดาวยิงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชื่นชมเพื่อนร่วมทีมหนึ่งรายเป็นพิเศษหลังเปิดบ้านชนะเลสเตอร์ซิตี้ มาคัส แรชฟอร์ด กองหน้าจอมถล่มประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาชื่นชมดาบิด เดเคอาผู้รักษาประตูเพื่อนร่วมทีมหลังโชว์ฟอร์มสุดยอดในเกมเปิดบ้านชนะเลสเตอร์ซิตี้ สามต่อศูนย์ ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมา เดเคอาเซฟจังหวะสำคัญช่วยให้ทีมไม่เสียประตู ซึ่งแต่ละลูกเป็นการเซฟที่ยากๆทั้งนั้น และมาคัส แรชฟอร์ด มองว่าจอมหนึบชาวสเปนรายนี้คือกุญแจสำคัญที่พาแมนยูไปสู่ชัยชนะในเกมนี้ มาคัส แรชฟอร์ดกล่าว โดยรวมแล้วเป็นวันที่ดีเลยนะพวกเขาสร้างโอกาสที่ดีได้เหมือนกันแต่ดาบิด เดเคอาก็เซฟได้อย่างยอดเยี่ยมช่วงครึ่งแรกไม่อย่างนั้นเราคงไม่สามารถคว้าชัยชนะได้